อ่าก็พอสือรู้ก็คงแล้วแน่ หมักมังอ่ะ เก่งๆครับลูกอ๋อแม่มาแล้วอ๋อวันนี้แม่ไปด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
อืม
ล้างมือด้วยติ๊กด้วย
อืม อืม ไปติ๊กติ๊กก่อนลูกติ๊กติ๊กก่อนติ๊กติ๊กหัวก่อน
โอเค
ไปแม่เข้าไปเดินส่งในห้องไปอ่ะไปไปไป
ไป
เดี๋ยวแม่เข้าไปในห้องไป วันนี้แม่ไปส่ง อืม อืม
ไปเลย
ไม่ร้องไห้อ่ะลูก
ไม่ร้องไห้ไม่ร้องไห้
เก่งๆวันนี้วันสุดท้ายแล้วครับ พรุ่งนี้ไม่ได้มาแล้ว
เพื่อนไปปล่อยตุ๊กตาให้ดูแล้วเห็นไหมก็มาเยอะๆเลย
อืม
เขาเออไม่ไปลง
เออแม่ไปด้วยแม่อยู่นี่ไงลูก <laughs>
สวัสดีครับคุณยังสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
เอาไปครับ
ไปลงเร็วๆขานะเร็ว
อืมไปลงครับลูก แม่เอาขนมใส่ในกระเป๋าแล้วลูก
ลงกระเป๋าเนอะไป เลาะมานี่ลูกมา อุ้มอุ้มอยู่บ้านคนเดียว เดินคนเดียวไหม เราโตแล้วเดินคนเดียวอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินเลย โตแล้วเดินคนเดียวได้แล้ว ป้า
อุ้มเนื้อมา ก็ตู้ตัว
ลูกกันเดินคนเดียว
เดินคนเดียวเหรอลูก ลูกไปเดินเล่นเหรอ <laughs> ไม่ไปโรงเรียนเหรอ ไปโรงเรียนวันนี้วันสุดท้ายแล้วลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกก็ไม่ได้ไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกก็ไม่ได้ไปแล้ว วันนี้วันสุดท้ายแล้ว อ่ะลูก เออ มามาขึ้นบ้านแล้วแล้ว
เดี๋ยวรถชน
เดี๋ยวรถชนนะ รถชนนะ เจ๊โอ้ยแมวอ่ะ
เอาไม่ไปกินื
อ ม แม่ดูสิโอ้ก็ใช้แมวไปกินอะไรอ่ะลูกฮะ
ก็
แมวกินก้อนหินเหรอ จริงเหรอ วันนี้วันสุดท้ายแล้วลูกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ไปแล้ว วันนี้วันสุดท้ายแล้วอืมก็ใช่โอ้แมวกินอะไรนะ อ่า โอ้กันหนีลูกใส่งูน่ะ ไส้เดือนอ่ะ อืมโอ้โอ้ใส่ถุงเท้าใส่ถุงเท้า อยู่กับแม่ครูนะบายบายเดี๋ยวพ่อมารับนะบายบาย เพื่อนมาเยอะแยะเลย
นี่มาฝั่งนี้ ถ้าผมนี่เลย
ผ้าห่มอยู่ในกระเป๋าอ่ะลูกนะ สวัสดีครับก่อน
อ่าล้างมือเลยสองข้างแล้วล้างมือแล้ว
ถูถูถูครับอืม ใช่
เอาไม่ดูเนาะ
ไม่ร้องไห้นะเดี๋ยวตอนบ่ายพ่อก็มารับแล้ว เก่งๆนะ เดี๋ยวตอนบ่ายพ่อก็ไปรับลูก เดี๋ยวตอนบ่ายลูกตื่นมาแล้วพ่อก็ไปรับพ่อก็ซื้อขนมไปให้เหมือนเมื่อวานไง
อืม ซื้อรถตำรวจตัวใหญ่ๆด้วย
เอ อพ่อก็ไปรับพ่อก็บอกว่าลูกเซ้งกลับบ้านครับอืม
เห็นไหมเมื่อวานพ่อก็บอกว่าเออแสงกลับบ้านพ่อมารับแล้วเนี่ย
พ่อมารับแล้วครับแน่
แม่ครูก็เลยว่าลูกแสงน่ารักนะพรุ่งนี้มาเรียนใหม่นะแม่ครูคิดถึงนะเนี่ย ห้าสิบห้าแล้วลูก อืมรถโรงเรียนเนี่ย นี่น่ะน่ะน่ะน้องคนนั้นก็ไปเรียนลูก อืมเพื่อนคนนั้นก็ไปเรียนด้วยเห็นไหม แม่เขาก็ส่งเนี่ยเอารถเครื่องส่งไปเนี่ย
ไป ล็อกไปครับ
ไป ไปไปเร็วเร็ว
เดี๋ยวพ่อก็ไปรับลูก
สายแล้ว
อืม
ปิดที่ดีแล้ว
เดี๋ยวพ่อก็ไปรับนะลูกนะไม่ร้องไห้นะ
ไปแม่เลยแล้ว
อืม
เออแม่ไปกับลูกด้วย
เออแม่ไปกับลูกด้วยอืมพ่อ
แม่ผมว่า เขาเนี่ยแหละรู้ เครื่องรถก่อนลูก
ให้แม่ไปด้วยไหม ให้แม่ไปด้วยไหม เออให้แม่ไปด้วยนะ <laughs> เก่งๆแล้วเอาผ้าห่มไปด้วยนะ
โอ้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 
ครับ เดี๋ยวแม่ไปซื้อขนมไว้ในกระเป๋าด้วย
หมอขอต้องไปเตะก่อน
นะ อย่าร้องไห้นะ
เดี๋ยวแม่ไปปิดประตูก่อนลูก
อืม แม่ไปปิดประตูแล้วเราไปกันนะ
อ๋อเดี๋ยวใส่ใส่ตัวนี้ก่อนใส่ตัวนี้ก่อน